สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับโบนะคะ ที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya ค่ะพี่วันนี้นะคะโบจะมารีวิวกับนี่เลยแท้ง300นะคะ สีส้มนะคะ บอกเลยนะคะว่าจี๊ดจ๊าดโดนใจมากเลย มาใส่แม็กนะคะขอบ 20 นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่เขาจะใส่แม็กลายไหนหล่อขนาดไหนดุขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมในคลิปได้เลยค่ะ
Mouth or get the fuck out, 'cause motherfucker, I'm on the warpath, and my Confederate foot is gonna kick your ass, yeah. Well, if there's one thing my folks taught me, is to defend my friends and my family. So don't talk shit about my mama, don't talk shit about me, and don't you talk no shit about General Lee, 'cause this is the way we do it down south.
และนี่เลยค่ะ พี่เขาเปลี่ยนเป็นลาย ALPHA-6 นะคะล้อ NAYA COSMIS เลย ตัวนี้นะคะเป็นสเปคขอบ 20 กว้าง 9.5 ออฟเซ็ตบวก 15 นะคะ รัดยาง 275 55 20 นะคะ เป็นตัว Toyo RT นะคะ สำหรับใครนะคะอยากได้แบบนี้ทรงอย่างนี้หล่อแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางด้านล่างได้เลยหรือทักมาที่เพจ Gurutaiya ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ วันนี้โบไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
This is the way we do it down south, so shut your mouth and get the fuck out, 'cause motherfucker, I'm on the warpath, and my Confederate foot is gonna kick your ass. Yeah, this is the way we do it down south.